สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวสถาปัตยกรรมของอาคารเฉลิมพระเกียรติของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ เอ๊ะ
สำหรับอาคารนี้นะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่ฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมี ความน่าสนใจของการผสมผสานงานศิลปะ และก็สถาปัตยกรรมที่มีความหมายและลงตัว
แต่แนววันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิว ผนังภายนอกของอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่จะเป็นการรีวิวแบบจะเป็นผนังแบบสไตล์ loft หยาบๆนักปีนผาจะชอบกัน เพราะว่าสามารถปีนได้ครับอย่างนี้ นี่เขาจะมี texture มีอะไรให้ปีนไปอย่างนี้ไปก็อย่างนี้เลยอย่างนี้ได้ครับ
ในส่วนนี้เดี๋ยวก็จะพามาชมการออกแบบศิลปะสถาปัตยกรรมของตึกเถานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบสไตล์ loft นะครับ เป็นเขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับ เป็นหินอ่อนแกรนิตจากนิวซีแลนด์ อันนี้สำหรับคนขึ้นปกตินะครับ ก็จะมีความกว้างขวางแล้วก็ใช้งานได้จริง และฟังก์ชันอันต่อไปก็จะเป็นของ ผู้พิการนะครับ อันนี้ใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ง่ายในส่วนนี้ก็จะเป็น ม้านั่งของตึกเถานะครับ ก็สามารถ นั่งได้ครับ แต่อย่าทำให้ยามเห็นนะครับ ไม่งั้นจะโดนลากคอออกไป ตามมาครับ ตามมาครับ สวัสดีครับ ผมรีวิวแบบฉบับคนไทยพูดไปเรื่อยนะครับ ก็ที่คุณเห็นนะครับ ซูมไปที่พื้นครับ อันนี้คือ พื้นลายหินอ่อนจากวากันดา นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับ พื้นสีขาวเนี่ยจะเป็น หยกจากประเทศพม่า สีดำเนี่ยมาจาก ก้อนหินภูเขาไฟของมาเลเซียที่ดับไปแล้ว ตรงนี้นะครับออกแบบมา มีรูปทรงโค้งเว้าสวยงามนะครับเข้ากับ รูปแบบของอาคารมีความทันสมัยแล้วก็โมเดิร์นภายในตัว ครับ เป็นม้านั่งได้นะครับแต่อย่าให้ยามเห็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงของอาคารนะครับคุณก็จะสังเกตได้ว่ามี Yellow Jacket ในทุกมุม ทุกแง่ทุกมุมของอาคารนี้ซึ่งคนที่มาที่นี่ก็ต้องระวังตัวกันให้ดีๆนะครับก่อนที่จะได้ เจ็บตัวกันกลับไปที่บ้านด้วย ครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นการตกแต่ง ทางด้านหน้าของอาคารนะครับ ทางด้านมันจะอยู่ทางด้านขวานะครับอันนี้ก็จะ เป็นกระจกรูปทรงจัตุรัสนะครับสื่อถึงความโมเดิร์นและก็ทันสมัยนะดู เรียบง่ายแต่สวยงามนะครับ
และนี่ก็จะเป็นส่วนของชั้น2ของอาคารนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เราเข้าไปรีวิวไม่ได้ให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาปิดไว้นะครับผมระเบียงลวดลายสวยงามนะครับ ลวดลายยึกยึกยักสวยงามนะครับ มี การทำ นะประตู <laughs> เป็นรูปแหลมๆใหญ่ๆนะครับ สวยงามครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่คณะศิลปกรรมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาชมศิลปะที่คณะนี้นะครับซึ่งคณะนี้นะครับตั้งอยู่ ติดกับคณะบัญชีและการจัดการนะครับอยู่ที่ทางทิศ ตะวันตกของมมส. ตามมาเลยครับ ก็ถึงจะเป็นวันที่ฝนตกนะครับแต่ผมก็ยังสามารถมา ถ่ายทำวิดีโอให้ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเราเข้ามาในตัวอาคารแล้วเราก็เลี้ยวขวามาเราก็จะเจอศิลปะตรงหน้าห้องน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับเป็นรูปแบบขาวดำ เป็นรูปแบบไทยสไตล์ที่มีการผสมผสานระหว่าง ศิลปะสมัยเก่าและใหม่เข้าด้วยกัน อันนี้ก็รูปแบบคล้ายๆกันครับ และ ศิลปะของที่นี่นะครับก็เปิดให้ชมได้ฟรีนะครับสำหรับนิสิตหรือว่าคนภายนอกก็ได้ก็สามารถเดินเข้ามาชมกันได้นะครับที่นี่ ก็จะมีศิลปะที่ตั้งอยู่รอบๆตึกนี้ทุกคนก็สามารถเดินเข้ามาชมกันได้ครับ ครับผมในส่วนต่อไปถ้าเราเดินมาทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมีห้องที่จัดนิทรรศการให้ชมตลอดเวลานะครับ ทั้งคนภายนอกและภายในก็สามารถเข้าไปชมกันได้ แต่ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมไปรีวิวแทนนะครับ
นี่ครับผมก็จะเป็นห้องศิลปะที่ผมจะพามารีวิวในครั้งนี้นะครับผมตามมาครับตามมาตามมา นี่ครับ นี่ครับนี่ไปครับไปดูครับ นี่ก็จะเป็นแบบประมาณแบบ culture ของวัฒนธรรมต่างประเทศเนาะน่าใช่ นี่ครับมาดูอันแรกอันแรกเอาอะไรดีเอาอะไรก่อนดีเอานี่เอานี่นี่นี่ นี่ก็จะเป็น ภาพสี แบบน้ำมันภาพสีหลายอย่างผสมกับสีขาวรวมกันแบบปนกันนะครับดูสวยนะครับดูเป็นศิลปะนะดูมีศิลปะสวยงามนะครับ ต่อไปก็ ข้างหลังข้างหลังนู่นหันไปครับหันไปหันไปนี่ นี่ก็จะเป็นงานที่ชื่อว่า Nobody นะครับของ อะไรนะ <laughs> นี่ครับเขาก็จะเป็นการถ่ายรูปแบบ เอารูปมาซ้อนๆกันอย่างนี้นี่ถ่ายหลายๆรูปแล้วก็มาตัดซ้อนซ้อนซ้อนกันอย่างนี้ครับ ไม่เข้ามาใกล้เหรอนี่ชิ้นนี้ก็จะเป็น เป็นกระดาษหลายๆชิ้นมาติดกาวแปะแปะแปะกันนะครับมันจะเป็นของจีนนะอันนี้น่าจะเป็นของประเทศจีนนะครับนี่มีภาษาจีน ส่วนนี้ สูตร เป็นสูตรไหมน่าจะของเวียดนามนะครับอันนี้ นี่เป็นชุดพื้นบ้านชุดประจำเมืองพื้นเมืองประจำบ้านครับ ของต่างประเทศนะครับนี่ครับดู อันนี้ นี่น่าจะของบ้านเราแล้วของผ้าไหม ไทยบ้านเรานี่แหละ น่าจะใช่นะ นี่ครับสวยมาดูใกล้ครับมาดูลายใกล้ๆครับมันจะเห็นอะไรล่ะถ่ายแล้วนี่ สวยนี่ลายนี้สวยลายนี้ชอบชอบลายนี้ชอบ มานี่ น่าจะเป็นว่า เขาเรียกผ้าอะไร ครามไหมที่เราเคยเรียนน่าจะใช่นะครับนี่ สีแบบสวยธรรมชาติน่าจะมาจากธรรมชาตินะนี่ มาต่อเลยยาวเลยครับ อันนี้เป็นงานที่ชื่อว่า flow ความไหลลื่นความไหลลื่นทางสีนะครับนี่ ลื่นไหล มาดูรายละเอียดใกล้ๆครับรายละเอียดใกล้ๆเป็นงี้ นี่ เป็นไงล่ะสวยสวยไหมล่ะ มาในส่วนของฝั่งทางนี้ครับนี่เป็นธงชาติ ของประเทศต่างๆในห้องนี้นะครับ กระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าน่าจะทำมือ handmade นะอันนี้ใช่ไหมครับ <laughs> มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆสีใช้สีสันลวดลายสวยงาม สีจากธรรมชาตินะครับ นี่ นี่เป็นการวาด รูปเมืองรูปแบบชนบทนะครับสลับกับด้านสีกันนะ ให้ดูแบบแปลกใหม่สวยงามครับ จะตัดตอนไหนเนี่ย นี่ก็จะเป็นการเอาเม็ดข้าวนะครับเม็ดข้าวมาเรียงกันเป็นรูปทรงรูปร่างนะครับ ชื่อผลงานแผ่นดินบรรพชนนะครับ ไงล่ะสวยไหมล่ะ อันไหนอ่ะอ๋อลืมดูครับอันนี้ลืมครับ นี่ ก็จะเป็นงานศิลปะแบบเอาเศษผ้ายีนผ้าต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้วมาทำเป็นผลงานศิลปะนะครับนี่ เป็นกางเกงยีนกางเกงอะไรต่างๆนะครับเนื้อผ้า มาทำเป็นเมือง ใช่ไปทำเป็นเมืองครับมีสะพานนะครับมีสะพาน เขาเข้ามานี่ครับเข้ามาดูครับเข้ามาดู สำหรับวันนี้เราขอจบการ vlog ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ตึง